กราบสบายดีป้าลุงทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี อยู่ว่าฝั่งบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศที่เข้ามารับชมส่องสาวบัวไล พบพอกันคือเก่าพี่น้องกับส่องสาวบัวไล พบพอกันยามแลงเด้อพี่น้องเด้อเปิดออกมาก็เห็นทอดปลาเด้อพี่น้องเอ้ย มาลุ้นมาชมเฮาสิเอาไปให้ไผ เฮาสิเอาไปให้ไผมิวเอ้ย มิว ทำไรจ๊ะ กินข้าวกันยังมึงเพนนี่
น้อย
โอ้ย โอ้ย ปาดเจมิวอยู่กับอันน้องน้องนิด
หนูน้อย
อยู่กับหนูน้อย อ้ายหนูน้อยพี่น้อง บ่ได้มา
ยังมาใหายป้า
อืม
โทษได้ทอดปลาขอบใจหลายๆ
เอาทอดปลามาให้พี่น้อง บ่ทอดบ่ได้ทอดในนี้จักเถื่อได้ หากก็ไปซื้อแป้งมาแล้วก็มาทอดี
อืมเป็นตาอยากอีหล
กินดูแซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บได้เลย
ขอบใจหลายๆเพิ่นสิลองซิม
เอาบ่เขา
ทอด ทอดใส่ยังวะคือเป็นแบบนี้
แซ่บ
เบิ่งซิมมันก่อน เป็นเอาใด
เฮ้ยซีบ่ก่อนเพิ่นว่า
ซิมมันก่อน
เอาทอดปลามาให้
ลืมพี่น้องไปขอกินก่อน
ลืมยัง ลืมขอกินก่อนพี่น้อง ลืมขอกินก่อน
คือเอา
ผู้เด็กผู้อยู่นำผู้อยู่เป็นหมู่ ตอนนี้กำลังตั้งหน้าตั้งตา
ปลาลุง
อันอันติ๊กตอกนั้นสาวเขาจะว่าสาวสาวคนแรกน่ะงามกว่าหมู่อาจารย์เอ้ยสาวนิดงาม อันน้อยๆอันนี้หวานไผ่เด้อพี่น้องใส่หัวอีกหน่อย เพื่อบ่ให้อัน บ่ให้หญิงท้องพี่น้องเอ้ยให้เย็น พี่น้องว่าอย่ากล้วยแห้งหลายว่าซั่น อันน้อยตกใจ เป็นตาช่างเทเด้ นอนตดฉุยฉุยเลย อ่ะนอนฉุยฉุยเลยบ่ลูก อีปะก็บ่ได้มาหาลูกเอ้ย มีแต่ไปก็ไป เดี๋ยว เจ้าน่ะพัดลงไปกัน ปลูกหมากพริกแล้วนี่ หาปลูกหมากพริกผักพาย
นอนอย่างเดียวหนูน้อยจ้ะ
เพิ่นสะดุ้งตื่นพี่น้อง นอนอย่างเดียว กลางคืนเพิ่นเพิ่นก็มาลิ้นกลางคืน พอเพิ่นโอ้ยเฮาหิวนอนนี่เฮาว่ะ
กินหมดกับพี่น้องเป็นอะไร
กินมันก่อน
แซ่บ
แซ่บเจอกับแซ่บไหมมันสิกรอบๆ เฮาเฮามักใส่อันเกลือเป็นนัวเด้ เฮาบ่ได้ใส่รสดี
แซ่บ
อืม
เคยกินจะเกลือ
อ้าวบ่ เอาแนวนี้บ่ได้คือ บ่เคยกินมีแต่ทอดแบบอันอันนั้นเนาะ
แม่ทอดใส่แป้งบ่
อือ ทอดใส่แป้ง
มือจะทอดโลดบ่เคยใส่เฮ็ดบ่เป็น บ่เคยเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็น
เจมิวเฮ็ดบ่เป็นว่าซั่น
เอาแล้วหน่อยมา
มากินได้ไหมลอยเอาข้าวมากินโลดค่ะยาย
ทอดปลา ใช่หลาย
อืม แซ่บ หอยทอดมาคราวเดียวถ้วยบ่ไงเบิดหอยกินยัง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 แซ่บตี้ เฮาบ่เคยทอดในนี่จักเถื่อ แม่มี่ก็ทอดบ่เป็น
อืม
เข็ด
มันไม่ลอย
อืมเข้าหมดแล้ว
กินบ่ขิดมันไม่ ทอดปลา บ่ได้มาหา
ให้ว่าบ่อยากให้กินข้าวอิ่มบ่
อืมบ่ได้มาหาเบิดมื้อ บ่ได้มาหาหนูน้อยกับนางมิวเบิดมื้อ มีแต่ไปหาเห็ด
นอนอย่างเดียวเพิ่น
ไปหาเห็ดบด แต่เช้าอืม
อืมได้บ่
หลายเติบแหล้ว
อืม อืม
แบ่งไปให้แม่เฒ่านำบ้านโนนสูงพู้น
อืม
เห็นแม่ตาอั่นเพิ่นไปหาก็เลยบ่ได้แบ่ง
ไว้กินกับข้าวมื้อแลงพี่น้อง
<laughs> วันนี้ วันที่จองไว้กินกับข้าวมื้อแลงว่าซั่น
เพิ่นเอามาให้
วันที่จองไว้กินกับข้าวมื้อแลง หัวแซ่บได้มันมันสินัวๆเนาะล่ะ
อ๋อตอนต้องให้ยังเข็ด
นี่
<laughs> ชิมดูเลยเนาะ
แต่ง่าย
ร้อย
สวัสดีป้าลุง
ป้าเตอกำไลเต็มแขนเลยพี่น้อง <laughs> กำไลแขนเต็มแขนเลย
นี่แบบไหนวะ
แซ่บบ่ ยังบ่ทันกิน <laughs>
อืมแซ่บ
นั่น เคยกินเยอะ
ฮะ
เคยกินเยอะบ่อยไหมนี่
อืม
บ่มีใครเคยกินพี่น้องเอ้ย
ทอด ทอดบ่เป็นพี่น้องเฮ็ดบ่เป็นใส่แบบนี้
เจมิวก็ยังบ่เคยกิน
เจ็บบ่เป็น
เจมิวก็บ่เคย
มีแต่ทอดโลดบ่ได้ใส่อันแป้ง
มีแต่ทอดปลาแบบนี้น้ำมันบ่ได้ไหม้นะเฮ็ดแบบนี้ บ่คือเฮาทอดใส่กระเทียมทอดใส่กระเทียมน้ำมันมันอยากไหม้
อืม อืม
มันไหม้กระเทียมเด้มันดำ
แซ่บนะ แซ่บพี่น้องเอ้ย
ของป้าหาป้าตั้งแต่ไปตึกสะดุ้งบ่ได้นี่
อืม
ปลาหัวอย่างดีพี่น้อง
อืม อืม
ว่าสิไปให้เพิ่นไว้กินแลงมื้อแลง
อืมจงไว้กินกับข้าวมื้อแลงพี่น้องเอ้ย
เด้ย กินรสตัวน้อยมันนะกรอบดี
แซ่บ
เฮ้ยพุ่นใส่งับงับเลยทางนั้นแซ่บหลายแล้วหั่นเนาะ
เพิ่นบ่เคยกินพี่น้อง
อย่างไปชนไทย
อย่ามาชนไผ
บ่เคยกินแซ่บ
เอามาฝาก ไว้กินแลงพี่น้องแล้วมาเบิ่งหนูน้อยนำเป็นจังใด
นอนหนูน้อยน่ะ
น้องน้ำว่าได้แล้วบ่อันเครื่องน่ะโอ้ยเครื่องยังมาบ่ฮอดเครื่องมาประมาณนั้น ประมาณฮอดแล้วก็หาหกมื้อเขาเจ้าว่าเพื่อสิข้ามสะพาน
อ๋อ
อดใจรออดใจรอ
หนูหน่อยอด
หนูน้อยสิได้ใส่อยู่ดอก
หนูหน่อยอดใจรอ
อืมหนูน้อยอดใจรอ นอนรับปุ๋ยเลย เบิ่งมันมันไปแบบคือบ่ตา
แม่น
เนาะ
บางคนผมคือพอได้ป่ะ
เบิ่งมันมันไปแบบคือบ่ตา
เฮาน่ะบ่คือดอกพ่อ เฮาอะคือแม่ เบิ่งดังอิหยังคือ
น่ะดังยังคือ
ดังปุ๊
หอยยังก่อนหอยเขาจะเอามาขายนะ หอยเชอรี่นะ คันแบบว่า
กินกับยังแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย
คันคันแม่นแบบว่าเฮาเฮาเอามาตำมาตำน่ะแซ่บได้
แม่น
ตำใส่กับตำหุ่งป๊าดเข้ากันคักมันยังเว้าเรื่องอันตำหุ่งใส่กับหอยลือหอยเชอรี่ ตำบักหุ่งใส่หอยเชอรี่
แซ่บน้องคิดบ่เคยกินพี่น้องเอ้ย
น้องขีดบ่เคยกิน แซ่บ มาเฮาก็แป้งเฮาก็ปรุงซะก่อน
อืม
อันป้าเฮาก็มักซะก่อน
อืม
โอ้โอ้ยเสียงหยำกลาบกลาบ เงิน แซ่บหลาย
ถึงแม่เฮ็ดเป็นอย่างให้เราเฮ็ดจะกิน
บ่มีไผเฮ็ดเป็น
สิยากหยัง
ไผก็เฮ็ดบ่
เราเฮ็ดบ่
ยาก
เป็น
เป็น
หยัง
บ่เคยกินพี่น้องเอ้ย เลยเฮ็ดบ่เป็น
บ่เคยกิน นางมิวเพิ่นก็บ่เคยกินครั้งแรกในชีวิตที่เพิ่นได้กินอัน ปลาชุบแป้งทอด
ก่อนสิบ่ได้กินน่ะบ่มีไผเฮ็ดเป็น
แซ่บเพิ่นว่า กินโลดเลยกินโลด กินโลด
คือเทียน
เสียงหยำกรอบ เสียงหยำกรอบกรอบ
บาดมันไข่
ไข่เฮ้ย
อืม
เฮากินยังค่ะ
ปลาซีปลาปลาขาวไข่พี่น้องเอ้ย
อืม
เลือกตัวไข่มาให้เจมิว
อืม
มาให้นางมิวเพิ่น แต่เก่านั้นพี่น้องเอ้ยเวลาเพิ่นถือผ้าท้องมึงใหญ่เอ็มเอเอ็มเอไปหาเล่นอยู่อยู่เฮือนพู
ก็อยู่
เดี๋ยวนี้เพิ่นออกเพิ่นยังไปบ่ได้เพิ่นยังบ่แข็งแข็งแรงปานใด
แข็งแห้งค่ะกับผู้แลอยู่ผู้แลพี่น้องเอ้ยอีแล้วน้อยไปไปดินอยู่ผู้แล
อืม ถ้ามื้อใดก็สิไปก็ยังบ่เห็นไป ถ้ามื้อใดไปคล้องม้อยคล้องม้อยเพิ่นยังบ่แข็งแรงปานใดพี่น้องเอ้ย
เลือกกินแต่แป้ง
บ่โดนดอกพี่น้อง
บ่เฮิงดอก
อ่ะ
ไปสิอุ้มลูกเอ้ยอุ้มลูกไปพู้น
เอาจอยนี่
ไปไหม
ไปสิอุ้มอุ้มลูกเพิ่นไปพู้น ตะกี้โอ้ย อันอุ้มท้องมาแล้วไปเล่นเฮือน
ไปกินข้าวไปกินแกงหน่อไม้
อืม กินข้าวกินแกงหน่อไม้แล้ว
บ่มีหมู่อยู่นี่กับพี่น้องเอ้ยไปดิน้ำปลาน้ำลุง
อืม อืม
มันกระแปะ
เขาเจ้าเอิ้นสื่ออันสาวจาระวีเลยได้เองได้
โอ้
เอฟ ซี เอิ้นสื่อจาระวีแล้ว
จาระวีมันก็คักนะ
แม่นแหละ
สาวจาระวี แต่
คือชาวจาละวี
อืม
อืม <laughs> เคยกับจันจีจันทา เอาแหละ
จันทีจันทา โอ้ มันเคี้ยให้กินแต่อัน
แป้ง
กินแป้งอ้าไข่ตัวนั้นนะกะไข่นะ โอ้น้ำนางขีดในไข่
คนแซ่บแซ่บ
บอกแม่ทอดเด้อ
บอกโอ้ยทอดบ่เป็น ก็จะเลยกินน่ะ คนยังเงินทอดบ่เป็น
อืมคนในเฮือนทอดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ทอดใส่แป้งบ่เป็น
อืม
คันทอดอะไรล่ะเขาเป็นอยู่
อืมถ้าได้มันได้ได้ป้ามาแล้วไปเลาะสิทอดให้กิน
เออ
<laughs> โอเคพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องค่ะมาเบิ่งมาชมสองสาวบัวไล ขอขอบมกขอบใจทุกกำลังใจที่ส่งให้หนูน้อยกับนางมิวเด้อพี่น้องเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
ขอบใจละ ให้ดูดีมีแรงรับด้วยรับด้วยเด้อผู้ฝากเครื่องมาให้เลยหน่อยกะ
เอาไว้
<laughs> เครื่องกับบ่ทันได้ฮอดพี่น้องเอ้ยรอแล้วรออีกอยู่ ให้อยู่ดีมีแฮงบ่ทุกผู้ทุกคนเงินไหลนองทองไหลมาบ่ทุกผู้ทุกคนสบายดี